ครับวันนี้นะครับก็มาพบกันนะครับกับรีวิวนะครับผมเรียกว่ารีวิวหรือ unbox ดี unbox ดีกว่านะครับ เป็นคลิป unbox นะครับ DUELIST PACK 10 นะครับ Yusei นะครับ ตัวนี้นี่ออกมาเมื่อปี 2010 นะ product ตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็ความหายากก็อยู่ในระดับ หนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ที่เจกเปิดเนี่ยกล่องนี้นะครับเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เพิ่งจะเสร็จงานมาก็มารีวิวเย็นหน่อยแสงก็จะแบบส้มๆนิดนึงนะครับ รีวิวกากไปอะไรไปเสียงไม่ชัดก็อย่าถือสากันนะครับผมถือว่า เพื่อความบันเทิงนะฮะดูเพื่อความบันเทิงงดดราม่านะครับ อยากดูคลิปเทพก็ที่อื่นได้เลยครับ อันนี้เรา unbox แบบบ้านๆนะครับ ไม่เน้นอุปกรณ์นะฮะ นะครับ1ซองเนี่ยเจกจะต้องเก็บไว้แน่นอนนะครับเพราะว่า สาเหตุของการเปิดเนี่ย จากที่เก็บไว้เนี่ยเพราะว่า เพื่อ1 booster นะฮะ เอาไปสะสมนะครับเก็บไว้เลยนะฮะที่เหลือก็1บล็อกก็ประกอบไปด้วย15ซองนะ15ซองนะครับเราก็มาดูกันครับว่าใน15ซองเนี้ย จะมีอะไรกันบ้างนะฮะ ทีนี้ว่าอาจจะกระชับนิดนึงก็ไปกันเลยนะครับทีละ5ซองนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมก็สไตล์ ไม่เสียเวลาทำมาหากินกันมากนะฮะ เดี๋ยวจะต้องมีออกไปวิ่งด้วยก็เลยต้องกระชับนิดนึง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ถามว่าคลิปเจกเมื่อไหร่จะเสียงชัดนะครับก็ เมื่อเจกสะดวกนะฮะ ตอนนี้เจกก็สะดวกแบบนี้ไม่เน้นอุปกรณ์นะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง นะฮะเราเน้นกันที่ความ บันเทิงล้วนๆนะฮะ ไม่มีการแสดงครับ unbox ก็คือ unbox ครับตัดสดคือตัดสดนะฮะ ไปดูกันครับ ก็คลาสสิกนะฮะ แต่ละใบ สวยงามนะฮะนี่ครับวิลเลอร์หัวแลนะฮะในตำนานอีกหนึ่งใบนะครับ เอฟเฟกต์วิลเลอร์ นี่ก็เป็น tip card นะครับที่มาจาก ใน booster นะฮะ ใน tip card นี่ก็จะมีบอก นะฮะว่าเนี่ย combo อะไรของมันได้เปื่อยตามปี อันนี้ก็มาดูครับ super rare นะฮะ ออกมาแล้วนะฮะ super rare โอ้โหมีใบนี้ด้วยนะฮะ ใบนี้ก็มีนะครับ แต่ละใบ น่ารักจริงๆนะฮะนี่นะครับ ช่วงนี้นี่ สายรีวิวนะฮะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็เลือกชมกันเอาตามอัธยาศัยนะครับถือว่าเป็นการรันวงการอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ โหนี้อดีต meta เลยนะครับใบนี้สมัย10ปีที่แล้วเนี่ย deck Synchro เฟื่องฟูใบนี้นี่ต้องมีติด deck เลย นะครับ ทิปการ์ด ก็ผ่านกันไป5ซองแรกนะครับมาดูอีก5ซองถัดไปครับผม เรามาดูกัน5ซองถัดไปนะครับ5ซองนะฮะเหลืออีก4ซองเพราะว่าเจกจะเก็บไว้1ซองนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นนะฮะเหมือนโฆษณาคั่นกันไปนะครับว่าระหว่างรอ EP เต็ม EP ใหญ่ นะครับซึ่งจะเป็น Main Booster ช่วงนี้งานจะเยอะนิดนึงก็เลยมารีวิวได้ค่อนข้างน้อยนะครับแต่กูก็มาทุกวันนะฮะ <laughs> ค่อนข้างน้อยแต่มาทุกวัน ก็แล้วแต่กันไปนะฮะ ส่วนใครอยากจะ ทำคลิปมาแข่งมาอะไรก็ทำกันไปนะครับ ความสะดวกของแต่ละคนแล้วแต่เลยนะฮะ แต่ขออย่างเดียวอย่ามาเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่าสไตล์มันต่างกันนะฮะ อันนี้ก็สไตล์โอท็อปนะฮะโอ้ตัวนี้ก็อดีต ultra rare เจกสะดวกแบบนี้นะครับ ส่วน หลายๆคนที่ดูแล้ว เสียงเบาอะไรก็ ปิดเสียงดูเอานะฮะไม่ต้องไปเปิดหรอกเสียงอะ YouTube ปกติเขาก็ไม่ดูกันอยู่แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้เปิดเสียงดูกันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ super rare นะฮะ The Big One นะครับ นี่ก็จะเป็นรายชื่อการ์ดในรุ่นนี้นะฮะ ของ rare มีคุณค่าทรงคุณค่าน่าสะสมแบบนี้นะครับ ตัดเพื่อให้น้องๆรุ่นหลังๆได้เห็นนะครับว่า มันมีอะไรกันบ้างนะครับ ถามว่าขายได้ราคาไหมอันนี้ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยนะฮะโอ้โหมาแล้วครับ Turbo Warrior นะครับกันดั้มนะฮะ Tuner 4ดาวใบแรกของ ยูเซนะครับ กล่องนี้นี่ถ้าสมัยนั้นเปิดได้ใบนี้นี่ถือว่ารอดนะครับ บล็อกนี้นี่ ถือว่าใช้ได้ครับ ยูเซของแท้เลย นะฮะ โอ้โห ใบนี้ก็ สุดยอด อดีตใบแพงอีกหนึ่งใบ Starlight Road นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย Starlight Road ใบนี้เนี่ยมันจะมาจาก Duelist Set UC เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะมี 2 ระดับคือระดับ Ultra นะเป็นเวอร์ชันปกติกับระดับ Secret Rare ซึ่งเป็นล็อต Pre-order อีกแล้วนะครับ ก็จะมี 2 ล็อตเหมือนกัน ใน Duelist Set ชุดนั้นนี่ ปวดๆเลยก็นะครับ เกลือเลยทีเดียว การ์ดทั้ง 5 ใบ อันนี้ก็ 4 ซองสุดท้ายนะฮะ อ้าวจ่ายตายหาแล้วจากคลิปสั้นจะไป 7 นาทีอีกแล้ว โมเดี๋ยวลำอยู่อ่ะมาเร็วๆกันเลยครับ เดี๋ยวจะได้ไปวิ่งกันไป นะฮะ ก็ขอฝากนะครับ งดดราม่านะฮะ อย่าดราม่ากัน ดูได้ก็ดู ดูไม่ได้ก็ผ่านไปนะครับ เจกสะดวกแบบนี้นะฮะ นะเอาของมาสะสมมาเปิดให้ดูให้ชมกันก็ ขอความกรุณาอย่าดราม่ากันนิดนึงแล้วกันนะครับ อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านไปนะฮะ นะครับ ถือว่าแล้วแต่ศรัทธากันไป โอ้ใบนี้นี่ สมัยดากูนิตี้เฟื่องฟูนี่ใบนี้นี่ ต้องใช้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวมันก็กำลังจะกลับมานะครับ deck ดากูนิตี้ในเดือน 8 ใบนี้ก็น่าจะกลับมาได้ใช้งานกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้นี่การ์ดแห่งจิตวิญญาณของฟูโดยูเซเลยนะครับเนี่ย นะฮะ แต่ละใบก็ เกิดมาเพื่อสะสมนะฮะ เล่นจริงคงไม่ค่อยมีใครเอาไปใส่ โอ้โห ใบนี้ Ace Card ของยูเซอีกหนึ่งใบ ลองจาก Stardust Dragon เหมือนกันนะครับ ก็เราก็มาสรุปความเสียหายกันนะฮะ ก็ 3 SR 1 UR นะครับ บล็อกในยุคนั้นนี่บอกเลยว่า 15 ซองได้ฟอยล์ 4 เป็น 3 ซูเปอร์นะฮะ 1 ultra นี่ถือว่า จุกๆกันไปเลย ซึ่ง DP สมัยนี้นี่แจกๆกว่ากันเยอะนะฮะ นะครับ ก็ใจถึงพึ่งได้ตลอดครับ เราก็จัดของแปลกแบบนี้มาให้ดูกันตลอดนะครับ ส่วนคนไหนดูแล้ว ถูกใจก็กดไลค์กด sub กดติดตามให้เจกนิดนึงนะครับ เผื่อเดี๋ยวเจกจะ ไปซื้อไมค์อะไรดีๆมาบ้างนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ